เนาะ
ปู่ฝันว่าจะได้ขอปู่งวดนี้งวดวันนี้
ฝัน
ครับ
บางหนึ่งนี่เด้บอกว่าฝันเห็นยายสองคนเรา
ครับ
เดินพาฝนมา
อ๋อ
ให้เราอยู่สองคนนะ
อืม
อาตมาก็เลยตีเป็นเลขอิหยังล่ะบางหนึ่ง579บ่ครับ
ครับ อ่ะก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาตามปู่ส่วยเมืองสุรินทร์นะครับปู่ส่วยเมืองสุรินทร์นะครับงวดนี้เนาะจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับใครเข้ามาแล้วเด้อ FC ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่คือองค์หลวงปู่สวงนะครับแต่ว่าผมมาตามตัวเลขให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับสิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปเราเข้าไปหาปู่ส่วยกันนะครับไปกันเลย
ครับนมัสการครับ หลวง ปู่ส่วยนะครับ
ป่วย
เป็นเลขความฝันเนาะปู่
เลขอันนี้เลขของฝัน
ไอ้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันกับสร้างนะ
อ๋อที่ขึ้นกับงะง่วงสร้าง
ที่ขึ้นกับสร้าง ขึ้นกับสร้าง
อ๋อครับ นะครับจำได้แล้วนะครับ
งวดที่แล้วคือบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเห็น
บ่ได้ฝัน
เลข
เลขเห็น
เห็นกับตา
เห็นที่งวงช้าง
เลขกับตา
อ่า
อ่า
แต่งวดนี้ งวดประจำวันที่1เดือนพฤศจิกายนนี้
อันนี้ฝันเห็น
ฝันแล้ว
ฝันแล้วฝันเห็นยาย
อ๋อครับ
ฝันว่าจะไหนเว่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นยายเมื่อคืนเราเดินเปียกฝนมาสองคน
ครับ
ฝันเห็นยาย
เห็นยาย
ครับ
เปียกฝนมายายอยู่บ้านนะเราว่าเฮ็ดกระท่อมให้แน่เราว่า
อืม
เออ
เราอยู่เปียกฝนนะ
ครับ
เราว่าเฮ็ดกระท่อมให้เราแน่เราอยู่เปียกฝน
ครับ
ก็อาตมาก็เอาผ้าเต็นท์นั่นแหละ ไปเฮ็ดห่มให้เพิ่นอยู่
อ๋อ
เมื่อคืนนี่นะอาตมาก็นอนอยู่นี่แหละ
ยาย ยายนี่คือผู้ใดเนาะ
คนอยู่บ้าน
คนอยู่บ้าน
ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
ยังมีชีวิตอยู่
เพิ่นสิย่างไปใส่นะครับ
ก็บ่ฮู้แล้วว่าเพิ่นมาจากทางบ้านเพิ่นล่ะเพิ่นมานี่ล่ะเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นย่างตามคนมานะเพิ่นว่าเฮ็ดอิหยังเฮ็ดกระท่อมบ่
ครับ เฮ็ดกระท่อมให้อยู่แน่
เฮ็ดกระท่อมเพิ่นอยู่แน่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เปียกฝนเพิ่นว่า
ครับ
อาตมาว่าก็เดี๋ยวเฮ็ดให้ก็มีผ้าเต็นท์อยู่ก็เอาผ้าเต็นท์ไปกางเฮ็ดให้นะ
อืม
<coughs> เลยเอาผ้าเต็นท์ไปกางให้
น่ะผ้าเต็นท์นั่นแหละตัวนั้นความฝัน
ในความฝัน ไปกางให้
ไปกางให้แกนะมาสองคน
มาสองคน
ผู้หญิงก็สองคนน่ะ
จังไดต่อครับ
มันก็ เท่านั้นตัวอาตมาก็ฝันมันก็ตื่นขึ้นมานะมามัน
แปลก็แปลเป็นเลขเนาะ
เป็นเลข5นะ
แปลเป็นเลขห้า
52
เป็นเลขห้าแปลเป็นเลขห้า
5 52หรือ57
52
มาได้จับนำเด้
อืม
จับเหล้านะ
อ่า
จับดึงให้เหล้ามาอยู่นะ
ครับ
แต่เป็นเลข5 579นี่แหละ
579
ใช่
52กับ 579
79
สามตัวนี่คือ579
579
สามตัวนี่แปล เรแปล
ครับ
5
79
7 9
แม่น
สองตัวคือ52
52
ครับ อันนี้
อันนี้เป็นความฝัน
ความฝัน
ครับ
แล้วก็มาตีเป็นตัวเลขนะครับ
เป็นตัวเลข
ความฝันมาตีเป็นตัวเลข สามตัว
นะครับ
579สองตัวก็คือ52นะครับ
ครับผม นี่จังไดต่อเนี่ยครับพระอาจารย์
ปู่ส่วยแต่ผมปู่กวยนะพี่
ก็มันก็
ครับอันเดียวกัน
ตัวนี้แหละความฝันนะก็มาก็หัวเมื่อก่อนนะ
ครับ
พอมามันเฮามาหลายเนาะมันรบกวนฝนตกนะมา
ครับ
อันนี้นะ
ฝันบ่ยาวเนาะปู่เนาะ
ฝันบ่ยาว
นะครับสำหรับท่านใดที่ฟังความฝันของปู่เพิ่นแล้วนะครับสิตีไปอย่างอื่นอันนี้เฮาก็บ่ว่ากัน หรือว่าสิเอาตามปู่ส่วยเพิ่น ตีให้นะครับ3ตัวนะครับก็คือ579นะครับ2ตัวนี่คือ52นะครับ
นี่เนาะ
ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะ
แต่ละคน
เพราะว่า
มักก็จัด
ครับคัดกะ
คัดกับ
ชมเพื่อความ
ผ่าน
ผ่าน
บันเทิง
ครับ
แต่งวดที่แล้วปูเพิ่นให้
เอาปูหมุนครับปีนิดนึง
ครับ
โอเค
1
918
ครับ
โอเคครับ
918 งวดที่
อ่ะ
ไอ้
แล้ว
ถ้าเว้าตามคนเล่นเลขลางคนก็สิหมุนหัวหมุนหางอยู่แล้ว
ครับ แต่ว่า
อืม
ปู
แต่
ก็ไม่ได้ให้เยอะเนี่ยปูให้แค่แถวเดียวด้วย
ใช่ แม่น
แล้วก็ถือว่าถ้าคนเขาเอาจริงๆเล่นจริงๆก็ถือว่าเข้า
ครับ ลองเบิ่งเนาะ
ถือว่าได้
ครับ
นะครับอีกในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ
อ่ะ
ตัวเลขมีตัวใดแน่นอนว่าที่
579 แล้วก็52นะครับ
579 52โอ้บ่หลายเนาะ
ฝากเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่ 1เด้อมักจังเอาบ่มักผ่านนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
แนวทางความฝัน
ครับความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง
ครับ ครับ
ปูครับให้พรญาติโยมเพิ่นแน่ครับ
อ๋อรับพรอ่ะ
ปูหรือแนวทางปู
ก็ <coughs> มาคิดว่าถ้าเลข ตัวนี้เข้านะก็คิดว่า
ครับ
สิให้ญาติโยมมาซอยเฮ็ดบุญ
ครับ
ในงานบวงสรวงพร้อมกับยกกุฏิ แม่ชีขาว
ครับ
สักหลังหนึ่ง
ครับ
ครับ
และคนถ้าผู้ใดถือเลข ในงวดนี้คันว่ามันเข้ามาก็ให้ผู้มีจิตศรัทธา
ครับผม
จิตใจบุญเนาะช่วยอนุเคราะห์
ครับ
ช่วยยกกุฏิ แม่ชีขาวที่พักพิงในวัดในสำนักสงฆ์อะไรเพราะว่ามันไม่มีเนาะ
อ๋อ ครับผมครับ
โยมก็เห็นอยู่ถ้า มีญาติโยมมีจิตใจศรัทธาก็ฝากมากับไอ้
แต่ละช่องก็แล้วกันเนาะที่มาถ่ายทำ
แต่ละช่องก็แล้วกันก็ได้เนาะ
ครับผมครับ
ครับ
ฝากมาอย่างสั้นคือช่วยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ที่
ครับผม
ทำบวงสรวงให้หลวงปู่สวงด้วย
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้จำกัดวันเวลาถ้าจำกัดวันเวลาก็รออีกทีหนึ่ง
อ๋อยังบ่ทันได้กำหนดว่าสิเฮ็ดมื้อใดเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดเมื่อใดก็จังว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็คือ
ผมครับครับ
ให้ สำเร็จลุล่วงด้วยดีคือว่าให้เลขตัวนี้มันเข้ามาขอให้ญาติโยมที่
ครับ
อยู่ ติดตามติดอะไรก็ถ้ามันเข้ามาให้ญาติโยมช่วย
ครับ
ครับผม
คืออยาก
บริจาค
เฮ็ดกุฏิเมซี่
เล็กๆน้อยๆกับญาติโยม
แม่ขาว
แม่ขาว
FC ทุกคนเลยแหละที่มาก็ช่วยฝากมากับ
ครับผม
FC ทุก
ครับ
ครับ
คนเนาะ
ผมครับ
ครับ
เสร็จ ลุล่วงไปโดยดีก็คือไอ้ วาระหนึ่งก็คือบวงสรวงหลวงปู่สวงนั่นแหละก็รอให้
ครับ
ครับ
ดูให้มันสถานการณ์มันดีขึ้นนิดนึงให้พ้น ว่าอากาศหายก่อนมันหยุดตกหยุดอะไรก่อนเนาะ
ให้ผลมันหายก่อน ครับ เอา นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่
ครับ
มักตัวเลขนี่นะครับที่เอาไปลงทุนถ้า มีโชคมีลาภก็ซอยพระอาจารย์นะครับหรือว่าบ่มีโชคมีลาภแต่ว่ามีจิตศรัทธาอยากสิซอยก็ติดต่อมาทางช่องเนาะ
ครับ ครับ
นะครับหลายๆช่องที่มาถ่ายทำมื้อนี้นะครับ ท้ายสุดขอบคุณปู่ส่วยเนาะที่มาบอกความฝันและแบ่งปันตัวเลขขอบพระคุณครับปู่ครับผม
ครับขอบคุณปูนะ
สา
นมัสการค
ครับ
ธุสาธุ
รับ
นมัสการครับ